คำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตแล้ววันนี้โรเซ่พามาเล่นเกมใหม่ที่ เราซ้ำกันมาหลายรอบเหลือเกินทุกคน เกมนี้โรเซ่เล่นแบบเป็นสิบสิบรอบแล้วนะ แต่ครั้งเนี้ยขอหน่อยเถอะ มันมีทุนเหลือจากรอบเมื่อกี้มาเดี๋ยวเราขอมาใส่กับเกมนี้หน่อยสิว่ามันจะยังไงเนี่ยวันเนี้ย มันจะเข้าไม่เข้ามันจะยังไง เพราะว่าหลายครั้งที่เล่นผ่านมามันสลวนไม่ไหวเลยทุกคน มาเดี๋ยวโรเซ่พาใส่ bet เลยนะคะแป๊บหนึ่งนะ ครั้งที่แล้วคือแบบ เอ๊ะ เล่นแล้วแบบ
Welcome aboard Cruise Royale.
ยังไงนะงงๆ เอ๊ะ เมื่อกี้คืออะไรเอ่ย มีใครแบบไปลองเกมนี้เหมือนโรเซ่กันแล้วบ้าง ไม่ได้นะทุกคนนะ เกมนี้วายเข้าโหดมาก ทุกคนต้องลอง ใส่ bet 1 บาทเลยจ้า จัด auto ไปด้วยเน้นๆ <laughs> โอ้โห นิ่งจัดเลยทุกคน แอบนิ่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มาแล้ว 0.5 ทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีนะ <laughs> เฮ้ย ขอร้อง เอ๊ะ โห นิ่งจัดเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ bet บาทอีก เดี๋ยวขอใส่ bet 2 บาทแล้วกันทุกคน bet 2 บาทสัก10หมุนนะ ไปเลย โห ไม่ไปไม่มาเลยอะทุกคนนิ่งจัดเลยอ่ะเดี๋ยวลองซื้อฟีเจอร์ก่อนละกันเนาะว่าจะยังไง <laughs> เขียปะ เดี๋ยว เป็นการเช็คดวงก่อนเริ่มละกันทุกคน ว่างั้นเถอะอะ ซื้อฟีเจอร์ลองเลยวันนี้เป็นการแบบลองแบบทุกอย่างที่ทุกคนอยากรู้เลยนะว่า กดแบบนี้จะยังไง กดอย่างนั้นเป็นยังไงเล่นอย่างนี้ยังไงวันนี้คือแบบ สูตรยำเลยละกัน <laughs> ยำรวมเลย เข้าเน้นๆเลยว่าวันนี้จะยังไง ตัวคูณคูณ4แล้วทุกคนนะ แต่ว่าแบบไม่ค่อยมาเลย เอ้า โอ้โห พูดปุ๊บแตกปั๊บ4 บาท เอาโอเคล่อทั้งแผงขนาดนี้ก็สวยสิครับ ไหลต่อไหมจ้า โอ้โห วันนี้เราไม่เน้นตัวแพงเหรอ อ่ะ lobster มาดิ ได้ดิ7 บาท เอา โหว่าไม่ได้นะ เขาเข้าอยู่นะทุกคน แต่ไม่ได้เข้าเยอะมาก ทำใจไว้อยู่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ที่เราแบบซื้อเข้ามาเนี่ย เฮ้ยเลิศเด้อเลิศเด้อ Super Mega Win รอบนี้124 บาท 80 ตังค์ อีก4หมุนสุดท้ายทุกคนโอ้โห ลืมไปเลยว่าเกมเนี้ยเขามีแบบว่าหมุนฟรีให้ด้วยนะเพราะว่ามันเพิ่งจะมาปรับแบบไม่กี่วันที่ผ่านมาเอง เพราะว่าตอนแรกอะมันเข้าฟรีเฉยๆมันไม่ได้มีแบบ บวกเพิ่มให้อย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือแบบ แบบใหม่แบบสับนะจ๊ะ เอ้ย อีก2หมุนเอาแล้ว ได้นะแสดงว่าดวงวันนี้เรามันแบบไม่ธรรมดาอยู่นะทุกคนนะ super mega รอบนี้65 บาท 20 ตังค์ เฮ้ยดวงเราวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเด้อสาว เอาแล้วไงเอาแล้วไง มาแล้วได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีกหมุนหนึ่งทุกคน สวยสุดอะไรสุดเด้อ last free spin รอบนี้โอ้โหไม่มีว่ะไม่มีส่งท้าย ทุกคนโอเคมากซื้อโอ้โหซื้อฟีเจอร์เข้ามา50 บาทขนาดนี้คุ้มนะ เราค่อยๆแบบ ปั้นขึ้นไปแล้วกันเนาะขอ bet 3 บาทหน่อยละกัน bet บาทมาตั้งนานแหละ จัด auto ไปเลย โห แอบแตกยากเหมือนกันนะเธอ วันเนี้ย ดูเรื่อยๆไปเปื่อยดีมาก <laughs> หรือว่าดวงเราเหมาะกับการซื้อฟีเจอร์วันเนี้ย ก็ไม่แน่นะคะ ลองดูได้ไม่เสียหาย โอ้โหเรียบร้อย9 บาท จังหวะนี้ สวยสับไม่หลับในเวอร์มายังไง bet 3 บาทแตกมาเมื่อกี้แล้วก็ไม่มาอีกเลยทุกคน โอ้โห ขอ3 บาทนี่แหละต่อสัก10 หมุนนะคะ ถ้าไม่แบบไม่โป๊ะไม่ปะไม่เปี้ยมไม่ป้างจริงก็สูตรโรเซ่เลย <laughs> สูตรคือแบบอัด bet ขึ้น อัด bet ขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีแบบหู ทุกคนเป็นคนไม่ท้อถอยมากนะเลือดนักสู้เวอร์ เฮ้ยห่วงยางมาเหมือนจะดีวันนี้วายไม่ได้เข้าเยอะอ้าวพูดปุ๊บมาปั๊บอันเนี้ย อับอายขายขี้หน้าไหมล่ะพอบอกว่าวายไม่ค่อยเข้าเยอะวันนี้ดูดิไหลเอาไหลเอางงมาก สรุปยังไงนะคะ โอ้โอ โอ้โหล้างแผงช็อตนี้ มาจะโอ้โห อีกตัวเดียวเหลือไว้ทำไมอ่ะไม่แตกหมดเลยอ่ะฮะ ยังไงเอ่ย เลิศนะปังนะว่าไม่ได้พอจะเข้าก็แบบโอ้โห เต็มที่เวอร์ เรียบร้อย 159.45 ค่ะ bet นี้มันได้มันโดนจริงๆเลย ขอ bet 5 บาทหน่อยละกันนะคะ ขึ้นไปเรื่อยเลยจริงๆอ่ะมีทุนพันโรเซ่จะมาแบบ bet 5เลยนะทุกคนนะแต่วันนี้ออกสตาร์ทน้อยเพราะเป็นการแบบบอกทุกคนแล้วไงว่าจะลองเล่นให้ดูแบบทุกแบบในคลิปเดียววันนี้เลยว่า แบบไหนถึงจะโอเคแต่จริงๆอ่ะมาแบบ safe zone กำลังดีนะทุกคนนะไม่หวือหวามากแต่ถ้ามีจังหวะโดนนี่คือแบบโอ้โหมีหงายมีร้อง เรียบร้อย วันนี้บอกไม่ถูกเลยว่าจะเน้นแตกนอกแตกในแต่ตอนนี้เฮ้ย scatter มานี่ทุกคน เออว่ะเรียบร้อย1 2 3 4 5โอ้โห5ตัวมีลงอีกไหมเนี่ย เอา ไหลเอไปก่อนละกัน โหถ้ามันแบบ ฟรีเยอะๆนี่มีช็อกนะเพราะว่าเกมเนี้ยส่วนมากเข้าฟรีอะโรเซ่ จอดที่ไม่เกิน10หมุนทุกคนอ่ะ mega win รอบนี้183 บาทกำลังได้กำลังดี มาขอโอ้โห free game รอบนี้10หมุนเลยเหรอ มา ขอลองหน่อยละกัน10หมุนนี้ยังไงเอ่ย โหโห แตกหน่อยเหอะให้ได้ให้โดน คูณ4ไปแล้วว่า ล่วงทีละ2 บาท3 บาทก็ว่าไป <laughs> จังหวะนี้มันแบบเรื่อยๆเนาะวันเนี้ย ขอไหลสวยๆได้มุ้ย โอ้โห นิ่งจัดอะ249 บาทอีก6หมุนสุดท้าย จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแต่ตัวคูณแบบอัพไปเรื่อยๆเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว ถึง500ไหมเอ่ย คูณ7แล้วอะ นัวๆเลยลูกอาคูณ8ไหลต่อช็อตนี้ มันแตกทีละน้อยอะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นเยอะไม่รู้จะพูดว่ายังไง โอ้โห จังหวะคูณ10คือไม่มีอะไรแตกแล้วอะ300 บาทเท่านั้น เฮ้ยเข้าฟรีอีกรอบเจอฟรีในฟรีเมื่อกี้โรเซ่บอกว่าจะไปแล้วนะทุกคนกำลังจะแบบลาทุกคนแล้วนะเฮ้ยวันนี้เจอฟรีในฟรีอีกแล้วว่ะ เอาดิ เอาดิ เข้าอีกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นละวะวันนี้ วันนี้แบบพอได้ค่าขนมกรุบๆแล้วกัน <laughs> จาก1,003 บาทใช่ปะ เป็น1,200ได้อยู่ได้อยู่เอามา ไหลต่อซะหน่อย วันนี้ไม่มีช็อตแบบว่าโอ้ว้าวแบบโอ้ย ไม่มีเลย <laughs> โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย อยากจะร้องแต่เข้าฟรีในฟรีก็คือเลิศอยู่นะเธอ สักที นิ่งจัดมานานเหลือเกิน โอ้โห เรียบร้อยจบที่41 บาทใครที่แบบเล่นไม่เป็นโบโบเบ้เบ้เหมือนโรเซ่เลยเนี่ยดูโรเซ่ได้นะทุกคนโบเบ้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืม support กันด้วยกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ